ถือเป็นเลนส์ normal zoom ที่ออกแบบมาสำหรับกล้อง mirrorless โดยเฉพาะ โดยในคลิปนี้นาเบิร์ดได้มาในส่วนตัวที่เป็น Sony E mount ซึ่งอันนี้ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ในการใช้งานนะครับผมสามารถประกบกับกล้องได้โดยทันที และมีอีกหนึ่งทางเลือกคือจะเป็นในส่วนตัว X mount ให้ใช้งานด้วย ตัวเลนส์มีขนาดกำลังกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่จนเกินไป พร้อมจุดเด่นที่มาพร้อมกับค่า f 2.8 ตลอดช่วงซูม และมีระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์ กระบอกซูมจะเป็นการซูมแบบกระบอกยืดจะไม่ใช่เป็นการซูมแบบ internal น่าเสียดายที่รอบตัวเลนส์จะไม่มีฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ AF MF สวิตช์เปิดปิดกันสั่นรวมไปถึงสวิตช์สำหรับ setting ปุ่ม FN ซึ่งในปัจจุบันเลนส์รุ่นใหม่ๆ จะมีมาแทบจะทุกรุ่น นอกจากนี้เวลาที่เราเขย่าตัวเลนส์ตัวเลนส์จะมีเสียงก๊อกแก๊กออกมา ซึ่งอันนี้เป็นผลมาจากชุดระบบกันสั่นในตัวเลนส์นั่นเอง นอกเหนือจากจะได้ค่า f 2.8 ตลอดช่วงแล้วเนี่ย เขามาพร้อมกับการ close up ที่ระยะ 19 เซนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ที่ระยะ 17 มิลเนี่ยนาเบิร์ลอง close up แบบใกล้ที่สุดเลย จะเห็นว่านะครับผมตัว subject เนี่ยจะชนกับหน้าเลนส์อยู่แล้วอีกประมาณสักนิดนึง โดยประมาณครึ่งข้อนิ้วได้นะครับผม ส่วนถ้าเพื่อนๆจะใช้ระยะ 70 มิลในการ close up เนี่ย เพื่อนๆจะต้องทำการถอยตัวเลนส์ออกจากตัว subject หรือให้กล้องอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วก็ขยับ subject ออกห่างออกไปนั่นเองนะครับผม ถ้ากะด้วยสายตาโดยประมาณนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณสัก 30 เซนโดยประมาณนะครับผมวัดจากตัว subject ไปที่หน้าเซนเซอร์ แต่ในภาพรวมก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมเพราะว่าเลนส์ normal ทั่วๆไปเนี่ยส่วนมากจะมีการ close up อยู่ที่ประมาณ 50 จนถึง 70 เซนด้วยกันนั่นเอง ด้วยการที่สามารถ close up ได้ใกล้พร้อมกับค่า f 2.8 ทำให้สร้าง bokeh ฉากหลังได้ง่ายมากยิ่งกว่าเลนส์ normal zoom ทั่วๆไป แต่จะต้องใช้ในลักษณะที่เป็นแบบว่า close up ใกล้ๆ ลักษณะของเขาเนี่ยเป็น bokeh ทรงกลม แต่เนื้อ bokeh ภายในจะเป็นในลักษณะ onion นะครับผมจะไม่ใช่แบบเป็น clean clean ในภาพรวมถ้าใครที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้อง clean นะ จะต้อง onion นะ ขอแค่ว่าสามารถสร้าง bokeh ฉากหลังได้เนี่ยเลนส์รุ่นนี้สามารถทำได้ ด้วยระยะทำการและก็การมาพร้อมกับค่า f 2.8 เนี่ยทำให้สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายนะหนึ่งในนั้นคือการถ่าย Portrait ซึ่งหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยนาเบิร์ตถ้าใช้เลนส์รุ่นนี้ถ่าย Portrait จะได้ภาพประมาณไหนนะครับผม ระยะ 17 มิลก็จะได้ภาพแบบแนวเป็น Portrait แบบวายๆนิดนึงนะครับผมใครที่เป็นแบบสายงัดสายแบบยิงมุมเสยเนี่ยระยะ 17 มิลถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้ดีอยู่ในประมาณหนึ่งเลยนะซึ่งอันนี้นะเบิร์ตบอกก่อนนะว่าภาพ Portrait ที่นะเบิร์ตให้ถ่ายตรงนี้เนี่ยเปิด f 2.8 ทุกใบเลยนะและก็พอมันมีที่ระยะ 70 มิลเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายเพื่อให้ตัว subject เนี่ยห่างจากฉากหลังเพื่อที่จะ ให้เกิดเอฟเฟกต์หน้าชัดหลังเบลอได้อยู่ในระดับหนึ่งเช่นกันนะครับผมแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าด้วยความมันเป็นกล้องใน aps-c เนี่ยการเบลอฉากหลังมันอาจจะได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่ได้เยอะเทียบเท่ากับการ ถ่ายบนกล้องที่เป็นแบบ full frame นะครับผมแต่ก็ถือว่าให้ผลงานออกมาในระดับที่น่าพอใจกับระดับราคาที่เราจ่ายเงินออกไปเพื่อซื้อเลนส์รุ่นนี้มาใช้งาน นอกจากการถ่าย portrait แล้วเนี่ยเราสามารถจะนำเลนส์รุ่นนี้ไปทำการถ่าย snap ก็ได้นะครับผมถ่าย street ก็ได้นะครับผมถ่าย food ก็ได้ถ่าย landscape ก็ได้หรือถ่าย cityscape ก็ได้รวมไปถึงนะฮะถ่าย nightscape ก็สามารถถ่ายได้เช่นกัน ส่วนถ้าใครจะนำไป Vlog นะครับผมระยะ 17 มิลเนี่ยมันจะเทียบเท่าประมาณ 25 มิลบน full frame ก็ถือว่ายังสามารถที่จะนำไป Vlog ได้อยู่ในประมาณหนึ่งนะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนเนาะว่าระยะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กว้างนะแต่ก็ได้การเบลอฉากหลังอยู่นิดนึงนะครับผมใครที่เน้นการ Vlog แค่ตัวเราเองคนเดียวเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ได้ในระดับหนึ่ง สิ่งที่หลายๆคนกังวลกับเลนส์รุ่นนี้คือมันไม่ใช่เลนส์ค่ายนะครับผมเพราะมันเป็นเลนส์ Third Party แต่นะเบิร์ตกล้าการันตีเลยว่าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมมีการโฟกัสที่รวดเร็วแม่นยำแล้วก็ฉับไวดีโดยที่ว่านะเบิร์ตให้น้องนางแบบเนี่ยลองทำการเต้นแล้วก็ลองเล่นกับกล้องไปเรื่อยๆนะครับผมจะสังเกตได้เลยว่าแทบจะโฟกัสหน้าแล้วก็ดวงตาอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวซึ่งอันนี้เนี่ยนอกเหนือจากตัวเลนส์แล้วนะครับตัวระบบโฟกัสจากตัวกล้องเองอย่างตัวกล้อง Sony เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องระบบโฟกัสอยู่แล้วและยิ่งมีใช้ตัว RAF เข้าไปเนี่ยทำให้มันมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากการใช้ Face Detection เพียงอย่างเดียวฉะนั้นเนี่ยใครที่กังวลเรื่องระบบโฟกัสของเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะเบิร์ตบอกได้เลยว่าสบายใจหายห่วงนะครับ ส่วนถ้าใครจะนำไปถ่ายวิดีโอนะเบิร์ตต้องบอกเลยว่าเลนส์รุ่นนี้มีอาการ focus bleeding ปรากฏให้เห็นอยู่เช่นกันนะแต่ต้องบอกว่ามีอาการ focus bleeding ที่ไม่ได้เยอะมากนะครับผมทั้งที่ระยะ 17 มิลแล้วก็ที่ 70 มิลด้วยกันเบิร์ตกล้าพูดเลยว่าเลนส์รุ่นนี้มีอาการ focus bleeding ที่ไม่ได้เยอะ ไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์ในยุคที่กล้อง mirrorless มีระบบกันสั่น 5 แกนให้ใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบกันสั่นของเจ้าตัว Tamron รุ่นนี้เนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนกัน โดยในการ test นะเบิร์จะใช้ที่ระยะ 70 มิลด้วยกันนะครับ เราก็จะไล่ตั้งแต่1ส่วน80 ลงไปเลยนะ1ส่วน80 นะครับ จะได้ภาพประมาณนี้ 1 stop นะครับ จะอยู่ที่1ส่วน40 เห็นไหมครับว่า1ส่วน40 ยังโอเคอยู่นะ2 stop นะครับ1ส่วน20 3 stop ที่1ส่วน10อ่ะโอเคนะครับ ยังถือว่ายังดีอยู่ พอ4 stop ปุ๊บ อาการเบลอเริ่มมาแล้วนะครับผมนะอ่ะทีนี้เราลอง test ที่5 stop กันดูว่าตัวเลนส์จะเอาไหวไหมนะ จะเป็นที่1ส่วน3ด้วยกัน เห็นไหมไม่ไหวแล้วนะครับนะ สรุปได้เลยว่าระบบกันสั่นของเจ้า Tamron รุ่นนี้เนี่ยจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอยู่ที่ประมาณ 2-4 stop โดยประมาณนะครับผม คือถ้ามากกว่านี้เนี่ยไม่ไหวแล้วนะ เจ้า Tamron รุ่นนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับกลีบลวดทั้งหมด 9 กลีบด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟแฉกของเจ้าเลนส์รุ่นนี้จะสวยมากน้อยแค่ไหนกัน มาเริ่มกันที่ F8 กันก่อนเลยนะครับผมนะ ซ้ายมือจะเป็นภาพต้นฉบับนะ เราจะมาดูตรงนี้กันนะ อันนี้คือที่ F8 เห็นไหมครับ ลักษณะไฟแฉกเนี่ยจะยังไม่ได้แหลมนะครับผมจะมีลักษณะเหมือนเป็นใบพัดอยู่ประมาณนึงเลย 11 กับ 8 อันนี้ 8 นะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่ 11 เห็นไหม จากบานๆเป็นใบพัดจะเริ่มหุบเข้ามาแล้ว F16 สังเกตเลยนะครับว่าอันนี้คือที่ F8 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นที่ F16 เห็นไหม และก็สุดท้ายที่ F22 จะเห็นว่ายิ่งหลีกค่า F มากเท่าไหร่ ไฟแฉกก็จะยิ่งแหลมตามไปด้วยนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นเลนส์แต่ละตัวจะให้ความคมของแฉกไฟที่แตกต่างกันออกไป ระหว่างที่ดูรีวิวนี้อยู่นะครับผมใครที่สนใจอุปกรณ์กล้องเลนส์ทั้งการถ่ายภาพนิ่งหรืองานวิดีโอ รวมไปถึง tutorial คู่มือการแนะนำการใช้งานกล้องของแบรนด์ต่างๆเนี่ย สามารถที่จะกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ของ ZoomCamera เพื่อติดตามและอัปเดตคลิปใหม่ๆที่ทีมงานจะอัปเดตขึ้นไปในแต่ละ week ด้วยนะครับผม และก็เป็นธรรมเนียมในทุกๆรีวิวที่จะต้องมีการ test อาการคลาดเคลื่อนต่างๆ อย่างเช่นอาการ ghost กับ flare ซึ่งเจ้า Tamron 17-70 ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครที่เล็งเลนส์รุ่นนี้อยู่ และจำเป็นจะต้องเอาไปใช้ถ่ายในลักษณะที่เป็นแบบ outdoor แล้วก็ย้อนแสงเนี่ย คุณจะเจออาการ ghost flare อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะเจอแบบจังๆเนี่ยจะต้องแบบย้อนกับพระอาทิตย์แบบตรงๆจังๆนะครับผมถึงจะเจอแบบชัดเจนนะ แต่ถ้าเราแบบมีการเบี่ยงมุมหรือแบบว่าใช้พวกร่มไม้ให้เป็นประโยชน์ในการที่จะบังแสงพวกนี้เนี่ย มันก็จะลดลงตามไปด้วยนั่นเอง นอกเหนือจากอาการ ghost กับ flare แล้วเรามาดูอาการเหลื่อมสีภายในภาพกัน หรือที่เขาเรียกว่าอาการ CA นั่นเอง อาการ CA จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นอาการเหลื่อมสีออกสีน้ำเงิน แกมม่วง แกมเขียวนะ ซึ่งอันเนี้ยใครที่ชอบเปิด F กว้างๆเนี่ยจะเจออยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะ ซึ่งอันเนี้ยภาพซ้ายจะเป็นภาพต้นฉบับนะ ส่วนภาพขวาจะเป็นภาพที่นาเบอร์ลองซูมดูตรงช่วงนี้ละกันนะ อันนี้คือที่ f 2.8 นะ ถ้า f4 กับ 2.8 เห็นไหม 2.8 f4 นะ เห็นไหม ความแตกต่างจะเริ่มมาแล้วนะครับผม แล้วก็ f8 เทียบที่มุมเดียวกันที่ f 2.8 กับที่ f8 จะเห็นว่า 2.8 เนี่ยจะมีอาการเหลื่อมสีค่อนข้างชัดเจนเลยสำหรับเจ้าตัว Tamron รุ่นนี้นะครับผม อาการ vignette เนี่ยจะมีอาการที่แบบว่าขอบภาพนะครับผมทั้ง 4 มุมตรงนี้จะมีลักษณะแบบเป็นสีดำแล้วก็สีออกแกมเทานะ อย่างเช่นอันนี้ 2.8 ทั้งคู่เลย ซ้ายคือ 2.8 ขวาคือ f4 5.6 แล้วก็ f8 จะสังเกตได้เลยว่า 2.8 เนี่ยมันจะมี vignette ชัดเจนกว่าตอนที่เป็น f8 นะครับ เห็นไหมความขาวของใบซ้ายเนี่ยจะขาวน้อยกว่าใบขวาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะ ซึ่งวันที่นาเบิร์ดได้รับเลนส์มาเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัว Lightroom นะครับเขามีตัวเลนส์โปรไฟล์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะมาติ๊กตรงนี้นะครับผมเพื่อลบอาการ CA เนาะแล้วก็คลิกเพื่อเลือกโปรไฟล์เลนส์นะ เห็นไหมครับหน้าให้ดู before after ดีกว่า เห็นไหมครับ อันนี้ก่อนแก้ก่อนทำการคลิกตรงนี้ อันนี้คือคลิกแล้วเห็นไหมครับ 2.8 เหมือนกัน ชัดเจนเลยทีเดียวนะ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครถ่ายไฟล์ RAW มาก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ขอแค่ว่าเราอัปเดต Lightroom เป็นเวอร์ชันล่าสุด คุณก็จะมีตัวโปรไฟล์เลนส์ตรงนี้มาเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆในส่วนนี้ได้ด้วยนั่นเอง อาการคลาดเคลื่อนสุดท้ายที่เราจะมาดูกันก็คืออาการ distortion หรือการบิดเบี้ยวภายในภาพนั่นเอง อย่างเช่นภาพนี้ที่ระยะ 17 มิลเนี่ยจะเห็นว่ามีอาการบวมป่องของภาพค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวนะ รวมไปถึงตรงขอบภาพเห็นไหม มันจะไม่ใช่เส้นตรง มันจะเหมือนว่าบวมเป่งๆออกมานิดนึง อันนี้ 17 มิล อันนี้อยู่ที่ประมาณสัก 40 มิลด้วยกันนะ จะเห็นว่า 17 จะบวมป่องนะ แต่พอเริ่มซูมออกจะเริ่มเป็นแบบว่าลักษณะที่แบบว่าเป็นบานออกแล้วก็เว้าออกนะ ตรงกลางจะไม่บวมแล้ว แต่จะเป็นในลักษณะแบบว่าเป็นเว้านั่นเองนะ แล้วก็ที่ระยะ 70 มิล Y จะบวม tele มันจะเว้านิดนึง ซึ่งตรงนี้ถ้าใครที่ถ่ายไฟล์ RAW มาเหมือนกับที่นาเบิร์ถ่ายตรงนี้เนี่ย ก็สามารถมาคลิกตรง Lens Correction ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกตรงนี้ แล้วก็คลิกตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ซ้ายคือไม่กด Lens Correction นะครับผม ขวาคือการกด Lens Correction เห็นไหมครับว่า ซ้ายไม่แก้เนี่ยมันจะบวมป่อง ส่วนตัวนี้แก้แล้วเห็นไหม ถ้าเป็นช่วง tele ถ้าระเบิดกดแก้นะครับ เห็นไหม จากที่มันจะเว้าออกแล้วก็บานออก มันจะเริ่มกลับมาตรงนะอะไรทำนองนี้นั่นเอง หวังว่ารีวิวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์แล้วก็คลายข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆ หลายๆ คนที่กำลังให้ความสนใจเจ้าเลนส์รุ่นนี้อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง performance ก็ดีนะครับผม ทั้งงานภาพนิ่ง งานวิดีโอ หรือจะใครที่จะนำไปใช้งานทั้งที่แบบในระดับเริ่มต้นหรือในงานระดับซีเรียสนาเบิร์กกล้าการันตีเลยว่าแม้จะเป็นเลนส์ในกลุ่ม Third Party แต่ performance นั้นเทียบเท่ากับการที่เป็นเลนส์ค่ายหรือเป็นเลนส์ native lens นั่นเอง สำหรับวันนี้เดี๋ยวนาเบิร์กขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ